ห่างหายไปเมินนะเจ้า วันนี้แม่นิดจะปามากิ๋นตำมะต้องใส่น้ำปู๋ เมืองๆ บ้านเฮานี่ มะต้อง กึ๊ดอยากน้ำลายแตก กึ๊ดอยากกิ๋นตำ ข้าวเหนียวจิ้มน้ำปู๋ใหม่หอมๆ ตำแก่นเดียว กิ๋นคนเดียว ดูแก่นมัน ข้าวเหนียวจิ้มน้ำปู๋ใหม่ๆ ลำ บ่ได้มาลงคลิปสู่ปี้สู่น้องดูเมิน ง่อมหาปี้ๆ น้องๆ เหมือนกั๋นนะเจ้า อยู่บ้าน กั้งก๋านกั้งงาน มะต้อง มะต้องก็คือกระท้อนนะเจ้า เนี่ย ตึงใหญ่ กึ๊ดอยาก ตำมะต้อง หวานตาลิก หวานตาลิก เปลือกหนา ส้ม สมใจ๋อยาก ตำใส่น้ำปู๋ น้ำปู๋มันปดจากหม้อใหม่ๆ หอมๆ ครับ ตึงเผ็ดตึงเหงื่อ ใผยังบ่เกยกิ๋น ไปลองตำดูนะเจ้า ใส่น้ำปู๋ น้ำปู๋ตังบ้านแม่นิดเปิ้นปรุงเครื่องเรียบร้อยเนาะ ใส่พริกใส่อะหยังเรียบร้อย เอาข้าวเหนียวจิ้มก็ได้ สมใจ๋อยาก อิ่มแล้วเจ้า คลิปนี้ ห่างหายไปเมินไปนาน วันนี้โผล่คลิปนี้คลิปแรก ตำมะต้องใส่น้ำปู๋ ตำกระท้อนใส่น้ำปู๋ แซ่บๆ นัวๆ สู่ปี้สู่น้องดูนะเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าดู น้ำหูน้ำตาไหลมาแล้ว ตึงฮ้อนตึงเผ็ด ขอบคุณจัดหนักเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า